สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรนะครับไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับและเวลาของมันจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ก็ราวๆ สาม วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเพื่อการไม่รอช้าเราไปดูเลยนะครับว่ากิจกรรมมีอะไรกันบ้างนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ สุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยเขาบอกว่าใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนะแล้วก็ระหว่างการสุ่มเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับ ท่าเต้นพวกท่าเต้นของซูก้านะที่เป็นสามารถใช้ตอนเดินได้นะครับเนี่ยแล้วก็ พวกชุดด้วยนะครับ โอเคโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการหนึ่ง skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปอง ต้องการสอง skin จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด สามร้อย คูปอง แล้วต้องการที่จะเหมาตู้จากกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด หกร้อย คูปองนะครับไม่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าของรางวัลที่มันออกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยคงจะคิดว่ามันออกแบบล็อกใช่ไหมแต่ว่าผมจะจะขอบอกทุกคนตรงนี้ว่ามันไม่ได้ล็อกนะครับถึงมันเหมือนจะล็อก แต่มันก็ไม่ล็อกนะครับบางทีคุณเสียไปหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองคุณจะอาจจะได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับฉะนั้น อะไรก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมเกิดขึ้นที่ผมทำเองเนี่ยก็คือบางทีผมสุ่มไปหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองเนี่ยผมก็ได้ฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาเนี่ยนะครับบางทีแต่ละคนไม่เหมือนกันหลายๆคอมเมนต์ก็บอกผมเหมือนกันนะครับว่าบางทีพี่ผมเสียไปแค่หนึ่งร้อยคูปองผมได้ฝั่งซ้ายแล้วผมได้ฝั่งขวาแล้วอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วแต่ดวงแต่ละคนด้วยนะครับแต่ถ้าใครโชคร้ายก็ตามที่ผมบอกครับหนึ่ง skin หนึ่งร้อยห้าสิบคูปองสอง skin สามร้อยคูปองแล้วก็สาม skin หกร้อยคูปองนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมเนี้ยผมคิดว่าถามว่าผมคุ้มว่าถามอุ้ย ถามผมว่าคุ้มไหมนะผมมองว่าอ่าสมมุติแบบเรามีงบแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคูปองแล้วเราเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดเนี่ยเราเสียไปหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองเราจะได้ skin ของเทวนาร์หรือว่า skin ของริกเตอร์มาแล้วก็จะมีอ่าท่าเต้นแล้วก็จะมีชุดนะครับอ่า Aquatic Charisma ของอ้อยนะครับถ้าถามว่าคุ้มไหมสำหรับสามชิ้นนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองผมมองว่า แอบไม่คุ้มนะครับสำหรับร้านค้าพเนจรนี้นะครับสำหรับใครคิดเห็นยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้แล้วกันและนี่ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้ทำคลิปตอนกลางคืนนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเผลอหลับนะครับนั่งดูพี่เอกอยู่แล้วก็หลับไปเลยนะครับกินข้าวเสร็จแล้วก็มานั่ง สรุปหลับ โคตรสยองเลยประมาณนี้สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็มีกิจกรรมนี้ด้วยกล่อง skin ถาวรนะอันนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับเพราะว่าอ่า skin ที่ไม่มี effect skin ที่ผมมองเห็นเนี่ยก็คือมีแค่สาม skin เนี่ย เนี่ยผมมองว่าคุ้มนะแล้วนอกนั้นเนี่ยจะเป็น skin ที่มี effect skin หมดเลยนะครับแล้วราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกนะครับก็เก้าสิบเก้าคูปองนะครับถ้าเทียบกันแล้วก็ skin ที่มี effect skin เนี่ยมีถึงอ่า ห้าไหมผมไม่รู้ว่าสอง skin นี้มี effect skin หรือเปล่านะครับแต่ว่าอ่า ทั้งสาม skin เนี่ยมี effect skin หมดเลยนะครับฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปนี่ครับสำหรับ skin นี้นะสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าใครได้ skin ของเซริก้าไปเนี่ยโคตรคุ้มทุกคนนะครับแต่ว่ายังไงก็คุ้มอยู่ดีราคาเก้าสิบเก้าคูปองนะครับหรือว่ายังไงคุณซื้อเก็บไว้ก็ได้นะสำหรับกล่องนี้นะซื้อเก็บไว้แล้วรอวันเวลาแล้วค่อยขายนั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ซื้อเก็บไว้แล้วคืออ่าสมมติแบบคุณก็ค่อยสะสม skin พวกกากๆไปเรื่อยทุกคนนะครับแล้วสมมติคุณมี skin กากๆครบแล้วคุณก็กดเปิดนะครับจะเป็นการการันตี skin ของเซริก้านั่นเองนะครับแล้วถามว่าถ้าเทียบกับ skin เซริก้าแล้วเนี่ยอ่า มันดีไหมนะผมมองว่าถ้าเทียบกับราคาถ้าสมมติคุณจะซื้อ skin เซริก้าจริงๆเนี่ยราคามันอยู่ที่เคยมาในร้านค้าพเนจรอยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบคูปองสำหรับเหมาตู้ นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยคุณถ้าคุณเล่นในสมมติคุณซื้อเนี่ยไว้หนึ่งร้อยคูปองเสร็จปุ๊บปั๊บคุณไปหา skin พวกเนี้ยรวมๆแล้วเนี่ยไม่เสียไปถึงเจ็ดร้อยด้วยแถมได้ skin พวกนี้ด้วยนะครับคุ้มกว่าเยอะเลยใช่ปะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมในวันนี้ใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งห้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้ทำคลิปในวันเมื่อวานนะครับขอโทษทุกคนจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็จริงๆเนี่ยผมอยากจะเล่นในคอมมากเลยนะแต่ว่า อยากเล่นในโทรศัพท์มากเลยนะครับแต่ว่ามันกึ่มเกินไปดูดิ <laughs> ผมเล่นอย่างนี้เสือกชนะอีกกูงง ชนะได้ไงกูงงเว้ย เล่นโยนๆปะนี่นะครับประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันนะผมบ๊ายบายดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับวันหนึ่งเก้านะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันนะผมบ๊ายบาย
โอเคครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับ ก็คือผมอ่ะลืมทุกคนผมลืมอ่านคอมเมนต์โอ้โหสยองจัดนะครับ สวัสดีคุณฮารุกี้นะครับเพิ่งเห็นคลิปนะครับพี่กระเทียมสวัสดีครับสวัสดีคุณฮารันบอลด้วยนะครับกิจกรรมนี้ได้แน่นอนครับ skin heroic ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมได้ <laughs> ผมได้แล้วก็หัวเราะกับตัวเองนะครับอยากจะบอกว่าวันที่ชวนผมเล่นนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับน้องผมเอารหัสไปเล่นครับนี่ ใจร้ายสวัสดีคุณโจเซฟนะครับตอนที่ผมชวนเนี่ยผมกำลังสุ่ม skin นะครับในจออยู่ครับเอาจริงนะตั้งแต่ผมดูมาพี่ผมเห็นหน้าตาพี่ผมคิดตลอดพี่จะหน้าอวบใส่แว่นซะอีกนะครับหน้าหล่อมากนะครับโอ้โหจริงเนี่ยผมอ้วนกว่านี้นะทุกคนแต่ก่อนน่ะหน้าผมบวมมากเลยนะครับ <laughs> ผมเพิ่งจะแบบ มาคุมอาหารนะครับแล้วก็ลดลงมาได้นะครับอืมแล้วอนาคตเนี่ยก็อาจจะ อ้วนกว่านี้ด้วยนะเพราะตอนนี้กำลัง กำลังไอ้นี่อยู่นะกำลัง bulk นะครับคมกิจสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณทายสกายด้วยนะครับสวัสดีคุณซินิโอด้วยครับสวัสดีคุณอาร์เทเรียสวัสดีคุณชลทานสวัสดีคุณรัตพงศ์ด้วยนะครับก็จริงๆเนี่ยยังไม่ bulk หรอกทุกคนยังไม่สร้างกล้ามหรอกครับเพราะว่าตังค์ไม่มีครับผมนะฮะ มันต้องใช้ตังค์เยอะทุกคนต้องกินไม่พอนะครับ ต้องจ่ายค่านู่นค่านี่อีกนะครับอืมถ้าจะสร้างกล้ามตอนนี้ก็คือเอา lean lean ไว้ก่อนให้มันน้ำหนักมาคงที่นะครับ ตอนนี้น้ำหนักผมอยู่ประมาณ หกสิบห้า นะครับ สวัสดีชาร์เตอร์นะครับจำผมได้ได้ครับผมได้ครับได้ครับนี่ทำไมจำไม่ได้อะโหเพิ่งเจอกันเองนะครับสวัสดีบอลด้วยนะครับ คือเจ้านี้ผมมองว่าเดี๋ยวต้องมาขายแยกเผลอๆนี่ถูกกว่านี้ด้วยซ้ำเจมส์ชอบหักมุมเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับสวัสดีบอลด้วยนะครับเขามีคุณภาพอีกแล้วสวัสดีชลทานนะครับเสียบทุกเสียบจริงๆนะครับชื่อไม่ซ้ำ <laughs> ชื่อไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้ <laughs> จำได้จำได้เราจำไม่ได้สวัสดีคุณฮารุกี้ด้วยนะครับสองห้าครับผมสวัสดีครับแม่อาบน้ำอย่างเรานะครับสวัสดีคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคนที่สองด้วยนะครับสวัสดีคุณทราสกายสวัสดีคุณอาเอชนิวด้วยนะครับสวัสดีคุณซินเอ็นนีโอสวัสดีคุณอาร์ทูเรียสวัสดีคุณนัทพงศ์ด้วยนะครับโอเคแล้วก็มีคลิปหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าเทคนิคการเล่นสจวตนะครับสวัสดีคุณบอลนะครับเป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะสำหรับใครที่กำลังฝึกเล่นอยู่ขอบคุณสำหรับความรู้ครับแหมผมก็ไปดูดออกมาอีกแล้วนะครับสวัสดีคุณนัทพงศ์ด้วยนะครับเข้าใจง่ายดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณฮารุกี้นะพี่จะ stream ตอนไหน stream เรียบร้อยแล้วครับผมสวัสดีคุณชลธานด้วยนะครับสวัสดีคุณเบคอนคุงด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์ทูเรียนะสวัสดีคุณซินเอ็นนิโอด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้จบนะครับไม่ว่าจะทำคลิปไหนทุกคนก็ดูจนจบทุกคลิปเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับสำหรับวันนี้อ่าก็จะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้คือลืมอัดคลิปขอโทษด้วยนะครับ <laughs> โอเควันนี้สำหรับคลิปนี้ไม่เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งเก้านะครับไปเจอกันบ๊ายบาย
เหยียดอะลูกทำไมต้องเหยียดพ่อขนาดนั้นด้วย ฮะ มีเหยียดพ่อทำไม ฮะตุ๊ด มองพ่อแบบนี้หมายความว่าไงวะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย